สวัสดีค่ะ ร้าน PP Solution อำนาจเจริญนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามา unbox กล่องของ Tapo C212 นั่นเองค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาให้รายละเอียดของเขากันก่อนนะคะ ก็คือเครื่องนี้นะคะเขาจะมีความคล้ายคลึงกับฟีเจอร์ของ C210 นั่นเองค่ะ แต่ว่าเครื่องนี้นะคะเขาได้มีการเพิ่มพอร์ตสายแลนนะคะ หรือว่าเป็นการเพิ่มพอร์ตสายสัญญาณนั่นเองค่ะ ซึ่งเครื่องนี้นะคะ นอกจากเขาจะรับสัญญาณ Wi-Fi ได้แล้วนะคะ แต่เนื่องจากในกรณีที่เขาอยู่จุดอับสัญญาณนะคะ เขายังสามารถใช้สายสัญญาณแลนนะคะ หรือในการเดินสายได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งจุดเด่นของเขานะคะ ก็คือการรับรองสายแลนนะคะ จะมีความคงที่กว่าการรับสัญญาณ Wi-Fi นี่เองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะเป็นการแกะกล่องนะคะว่าในกล่องนี้เขามีอะไรให้บ้างนะคะ ไปชมกันเลย และต่อไปนะคะนี่นะคะ เราจะเป็นการเปิดกล่องแล้วนะคะ เรามาดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีตัวกล้อง Tapo C212 นะคะ ซึ่งตามที่แพนบอกนะคะ ก็คือเขาจะเพิ่มตัวช่องเสียบสายสัญญาณสายแลนนะคะ RJ45 ค่ะ แล้วก็จะมีฐานการติดตั้ง มีสติกเกอร์ mark จุดการติดตั้ง มีพุกแล้วก็น็อตนะคะ อย่างละ 2 ตัวค่ะ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีคู่มือการติดตั้งให้อย่างครบครันเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับตัวกล้องนะคะ หรือว่าสินค้าอื่นๆภายในร้านนะคะ สามารถ add ไลน์เรามาได้นะคะ ซึ่งเขาจะมีส่วนลดให้ด้วยนะคะ หรือว่าจะผ่านทางแอปพลิเคชัน Shopee หรือว่า Lazada หรือว่าทางเพจของ Facebook ที่เป็นเพจ PP Solution อำนาจเจริญนะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง PP Solution อำนาจเจริญเพื่อนำสินค้าใหม่ๆนะคะ มาให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ PP Solution อำนาจเจริญขอขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย